ไปฮิตาชิซีไซด์พาร์คนะครับ
お待たせいたしました。このバスは直行海浜公園
ありがとうございます。
でございます。This is non-stop bus bound for the West Gate of the Hitachi Seaside Park.
สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงกับป้าอยู่ที่ฮิตาชิซีไซด์พาร์คนะครับ ใช่ไหมคุณชิรชยาครับผม เดี๋ยวป้าจะพา
สองแล้วนะ
มาแล้วสองแล้วนะครับ ครั้งก่อนมากับทัวร์นะครับ ครั้งนี้มาเอง ตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูสวนดอกดอกอะไรนะมามี
ดอกทิวลิป
เออ ดอกทิวลิปนะครับ เดี๋ยวคุณจิรชยาจะพาไปนะครับไปได้เลยครับ อันนี้รถขายอาหารนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ยังไม่มีใครเห็นนะครับ อันนี้เป็นรถอะไรกันครับคอนนิจิวะทางเข้าสวนทิวลิป
ย้อนแสงไหมนี่ต้องนั่งเหมือนเขา
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับ นี่ครับ นี้ป้าไก่นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ สวนทิวลิปครับสวนทิวลิปนะครับอ่าบริเวณสวนทิวลิปของฮิตาชิซีไซด์พาร์คนะครับเอาครับ
あ、後ろから。
เป็นสวนทิวลิปที่สวยมากนะครับ
本当に前回のチューリップとはまた違った楽しさを味わってます。
あ、そうだよ。
ดอกสีขาวนะครับ
あの上のところに
ตัวนี้คือดอกที่
下に品種
กำลังยังไม่บานนะครับ เราจะให้ดูทั้งดอกบานแล้วก็ดอกไม่บานครับ こんにちは
いっぱいあるよ。
とりあえずじゃあ
お母もああやってハンドのやつ持ってやればいいんだよ。
すごいね。めちゃくちゃ綺麗。
อันนี้โซนกังหันลมนะครับ
結婚式
日が当たってるところの方がいいんじゃないの？影じゃなくて。
บริเวณสวนทิวลิปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮิตาชิซีไซด์ปาร์คนะครับ จะพาไปดูอะไรนะครับไกด์ทุ่งอะไรนะ
ไฮเดรนเยีย
ไม่อยู่
ฟิล่า
เออ
เอาใหม่อ่ะอ่ะ
จะไปดูดอกอะไรนะ
นิโมฟิล่า
เออดอกนิโมฟิล่าหรือ
เชิญนะคะ
กาหรือ baby baby blue eye นะครับ baby blue eye
สวยมาก
สวยมากนะครับ นี่ครับ กำลังสวยครับ ตอนนี้ เรากำลัง เดินขึ้นเนินนะครับ นี่ขอนำหน้าไกล แดดร้อนนะครับแต่ว่า เนิน เย็นดีน้อยเนาะ
อือฮึ
ลมลมผ่าน ดีมากเลยครับ คนก็
ขึ้นไปจุดพีคมัน
ครับผม คนก็เยอะพอสมควรนะครับเป็นวัน วันจันทร์เนาะวันจันทร์ ตรงนี้นะครับ สวยมากข้างบนยิ่งสวย
หอมกันกันเล็ก โซ่ตัวมือถูกซ้อมอยู่
สวยมากนะครับ นิโมฟิล่า
นี่ หันไปอย่างนี้มันจะสวย
อ่ะเราเดินขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวไกด์ของเราเป็นคนนำครับ มีคนมาถ่าย wedding ด้วยนะครับ
ลูกโป่งก็ได้ไหม
<laughs> ไปขอที่ละ สวยมาก Very beautiful. It's very beautiful. ต่อนะครับ ดอก Baby Blue Eyes ได้
ไหนหมาแก
นั่นเนี่ยเขาเซลฟี่กับหมาด้วย
อ๋อ
ใส่แว่นตาดำแล้วมองไม่เห็นหมา
มองบ่เห็น สีดำ หมาค่อยเราขึ้นรถเมล์ได้ไหม
ได้ อีกฝั่งหนึ่งของสวนก็จะเป็นทะเลนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับ ก็จะเป็นทะเลครับ ครับ ขอบคุณครับ
サイクリングコースは自転車専用コースでございます。歩行者の方は誤って進入しないようご注意ください。
เรากำลังจะเดินขึ้นไปถึงยอดมันนะครับ
なお、公園内はシーサイドトレインや公園管理車両が走行しております。
うん、そう、するする。
また、
じゅういちがつに
囲んでいる場所は、
มุมจากที่สูงนะครับ มองลงไปข้างล่าง